One of your structures is under attack.
อ่ะพี่บอล
Fabulous!
เอาพียาวเอาพียาว
Homicidal! It's a three-way! Big Bear! Unicorn Stampede!
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM กับฮีโร่ Ravenor นั่นเองนะครับ เป็น Ravenor hard lane นะครับหรือว่าเลนล่างนะ ไม่ใช่ solo lane นะครับ
เอา
พี่ยังไม่ได้ up skill นะ จะบวกก็น่าจะได้อยู่แหละ
จับอะไรอัพหนึ่งปะ
น่าจะ up หนึ่งอะ
ไม่ได้อัพหนึ่งมานะ
สองไหมล่ะเอาสองไหมล่ะชัวร์ดิ
ลิปวอล์กน่าจะตายอ่ะ
สองแล้วกันสองแล้วกัน
มันไม่มี
ชัวร์ๆไปเลย วันนี้เล่นเป็น
แค่ skill สอง
Ravenor กิมมอร์นะครับ มันก็ออกได้แหละ แต่จริงๆแนะนำ3สี work กว่า แต่ผมก็จะเล่นกิมมอร์อยู่ดี
เดี๋ยวไม่เท่ใช่ไหม
น่าจะเป็นกิมมอร์ฟอร์ดรูปอะ
รอไปสองก่อนพี่มันยังไม่สอง อุ้ยเชี่ยมันใช้ skill ตอนไหนวะ
โอ้ยสะดุ้งเลยเมื่อกี้
ใช้ skill ไปตอนไหนเนี่ย
แรงจัด พี่ยังไม่สองว่ะนนสองก่อนพี่ได้ไงวะ
รอก่อน เนี่ยคลิปเนี้ยเข้าป้อมน่าจะสามเกือบสาม
ไม่พี่เวลช้ากว่ามึงวะ
ดูวะ
ยืนเท่าๆกัน
โดนลูกแก้วงั้นลูกแก้วได้เยอะกว่า
เออวะนนมีลูกแก้วนี่วะ ลืมตรงนี้ไปได้ไงครับเนี่ย
เอาไปใส่อะ
มาดิ
<laughs> แล้วเก็บไปจริงด้วยเอามา
ให้เองนะ
ศัตรูหายไป
ยังพี่มีบูทแดงแล้วนะ
พี่ต้องยืนตีคีฟแล้วแบบปา skill ให้โดนใส่เอ้ยไม่ใช่
อ่ะวืดแล้วไม่น่าพูดเลยพอก่อนพอก่อนใจเย็น
เรียบร้อยยังแรง
ยาวๆได้ปะ เอาใหม่เอาใหม่ อ้ออีหยังนั่นน่ะ
อย่างเงี้ยได้
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
Cherry Popper!
มึงไม่น่าพูดเลยพูดปุ๊บกูปล่อยปั๊บเลย
เดลี่ ปับเปิล กลับบ้านก่อนนะ
ได้ผมออกเป็นขวดแล้วกันรู้สึกว่าใช้เวลาเปลืองจัดเลย
นี่ไงให้มานาขวดหนึ่งวางไว้ให้ เรียบร้อยมันใช้ skill ตอนไหน
ต้องเรียกเขาว่ามือปีศาจ
มือปีศาจ อุกี้มันไปทำอะไรกลางวะนะ
ยืนชนกับทันเดอร์
มันไม่มาล่างวะ
จะได้งัดเหรอ
แย่งผมอะ แม่งเตรียมอัดดิบดีเลย เขาบอกว่ากูนะเป็นคนไม่ดี
โอเคครับ อธิบาย skill กันนิดหนึ่งครับ skill 1 Ball Lightning ครับ ถ้าโดนเป้าหมายเราสามารถ blink ไปหาเป้าหมายและทำให้ติด stun ครับ skill 2 กดนะครับ มันจะฟาดสายฟ้าลง 2 ครั้งนะครับ สร้างความเสียหายและเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ
ปาสายฟ้า
skill 3 เป็น passive ติดตัวครับ
แม่งไม่เดินต่อ
ชาโดอย่างถึกเลย
เออดิสเต็งอะ
skill 3มันจะทำ damage แรงกับ unit อย่างเดียวนะครับ ถ้ากับฮีโร่ damage ธรรมดา ถ้ากับ unit จะเป็น 3 เท่านะครับ
มัน skill พี่มัน skill นั่นไงเรียบร้อย
เดี๋ยวบอลสวนหน้าด้วยถ้าโดดเข้ามาดิ
เอาเดี๋ยวรอมาตี creep ส่วนหน้าแม่งแลกชีวิตกันเลยดีกว่าปะ
แต่ไอ้ rune ก็ไม่มีให้กูไปตัดอีก
One of your structures is under attack.
ส่วน ulti นี้เวทพิเศษครับยิ่งตีเป้าหมายก็ยิ่งได้ชาร์จเฉพาะกับฮีโร่เท่านั้นนะครับ อู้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  กูกลับแล้ว
กลับบ้าน
แต่ก่อน skill ulti มันเก็บชาร์จกับมอนได้นะครับ พวก creep ป่า creep lane ได้หมดนะ ตอนนี้ไม่ได้แล้วได้กับฮีโร่อย่างเดียวนะครับ สร้างความเสียหายเวทพิเศษและทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่เราเพิ่มขึ้นด้วยนะ supply ละกัน
ว่าไงพี่เดินเป็นปึกปึกกอง อยากได้ปะ นี่บังเอาไอ้นี่ก็ได้มา skill นะ
สวยทันเดอร์ผ่าอย่างแจ่มอะ รู้งานจริงๆ
อันไหน
พวกเราอะ
เออเรามันเป็นสูตรเป็นสูตร
ตัวนี้ไง
ศัตรูหายไป
skill ไว้ให้ได้แค่นั้นวะพี่
กูไม่น่ารอด
เจอกันที่บ้านพี่ชาย
จัดไปดิน้องชาย
สะพายอยู่เป็นร้อยเลยอ่ะ เอาแล้วครับโดนไปหนึ่งหลุมก็เริ่มเมาเริ่มแย่
รีวอเกอร์แม่งอย่างแรงเลย
กลับมารอตัดลุ้นด้วย
ก็มาดิวะจาน
เอ้ยจะเอาเหรอ
ก็มาดิวะจาน
อันนี้เดี๋ยวรอลุ้นให้ได้เลย
มาดิวะจานอยากได้จัดๆเลย รีวอล์กนี่แบบ skill โคตร โคตรแรง ชิ้นต่อไปผมขึ้น Elder ครับแล้วก็น่าจะกิมมอ PK BKB Frost Wolf ไม่ก็ Hyper Shadow ไม่ได้อยู่รีวอลไม่ได้อยู่ล่างแล้วนะแสดงว่า Shadow อยู่คนเดียว มี ulti ป่ะนนท์
มี
อย่าเพิ่งใช้นะให้พี่ใกล้ๆถึงก่อนพี่กลัวบอลไม่โดน
ทุกอย่าง มันเดินหายไปในป่า ไม่ใช้นะไม่ใช้ตินะ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
แต่เหมือนจะต้องใช้หรือเปล่า
หลังเข้าหลังเข้า
Big Bear.
อลังการแล้วกูเอามังกรแท้งดิ เอาแล้วป้อมตีพี่เองเหรอ
ยึกยัก
Diva! Fabulous!
ก็พี่ตีแอคในป้อมไง
มันคือตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรวะ
ผมไม่รู้มันอาจจะเป็นมังกรแต่ว่ามันกินเยอะก็ได้
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
มันเหมือนมังกรนะเว้ย
ลืมดูมันเลย
ไม่ใช่มังกรหรอเป็นปีศาจวะ
เออเหมือนปีศาจอะ
อันนี้ในหนังเรื่อง7 บาปป่ะเนี่ยการ์ตูนอะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยดู
คล้ายๆนะ ไม่เคยดูอ่ะ
ไม่เคยดูไม่คุยกับบอลเลย
จบละ แนะนำให้ไปดู
คิดว่าจะดูอยู่
แนะนำ7 บาปเฉยเลยเล่นเกมอะ
หมอไหมหมอไหม เอาหมอไหมหมอไหม
หล่อเท่
โอ้ตาย
กี่ตัววะเนี่ย
มันจะเอามังกรผมพี่ มังกรดี อด
ทันเดอร์กดแฮทวิ่งไปวิ่งมา มาเถอะพี่รออยู่ เรียบร้อยวิ่งไปบนต่อ
มันมา
ผมยังไม่อัพ3เลยครับ
ไม่มีอันติวะพี่รอก่อนนะ70 วิ
กำลังไปช่วยแล้ว
ใครมาช่วยกูวะครูพูดผิด
เข้าปะทะตรงนี้
70 วิรอก่อนป่ะ เยอะไปป่ะ
70 วิเลยเหรอ
ไล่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 นะ ลูกพี่ทันเดอร์มาแล้ว
เออพร้อมกับกด Illusion โดนเฟียโดนปะ
ไม่ อันไหนอันแน่
ไม่รับหน่อยวะ
อันนี้โดนเฟียโดน ตัดหลังไว้สองอ่ะโอ้จะตายหมดเลยอ่ะไม่มีตัวจับอ่ะโอ้ถ้าทูมีอันตีนะเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้
ตายทั้งแผ่นดิน
ตายทั้งแผ่นดิ ยื้อได้ก็โอเควะเดี๋ยวพี่มากัน
เออ
Sorry me
ชื่อคุ้นๆนะ
เออเหมือนมันติดหูตลอดเลยอะ Sorry me
มันก็เห็นตั้งแต่นั่นแหละ
กูเกลียดเสียงมึงว่ะนนท์กูปิดไมค์แล้ว
เดี๋ยวพวกรู้
ไข่มึงสั้นเหรอ
เรียบร้อยนนท์มีปมด้อยไข่สั้น
พี่บอกกึบด้วย
อ่ะเดี๋ยว นนท์ไข่สั้น
อยู่ในป่าวะพี่
ไม่น่าปะโลมากเลยนะน่าจะกลับแหละ
กลับแล้ว
ตีเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยวิ่งไปหาลีจิแนในป่า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
จะได้อันนี้แล้วเฮลเดอร์แล้ว
One of your structures is under attack.
เนียนติ มันต้องเดินมาใช่ปะ
Serial killer.
ซีเรียลเคียวเลอร์แล้วเอาป่าวะผมตีลงให้
ไปหานี่ดีกว่าไปหาแอคก่อนไป เอาเหรอ
เอาปะล่ะ
เอาเดี๋ยว บอลโดนสอง
Macho.
มันเข่าแล้ว
Smackdown.
แอคอยู่บนว่ะนนท์
จะว้าป่ะ
ไม่มีว่ะ
ดันก่อนงั้นนะ
พี่เข้ากลางแล้วกันถ้างั้นนะ ทันเดอร์เจาะเวทอะ
เฮ้ย มานี่ไอ้ลูกรักเดี๋ยวตาย เอาวะพี่ผมล่อตีนให้
ได้
มาแล้ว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  เอาไอ้ข้างหลัง ผมปามา1,000 เมตร
เออดิ
เอาเฟี้ยวให้ก่อนตาย มังกรยังอยู่มังกรยังอยู่มับ
สวยงาม
Tap.
Serial killer.
อ้ว
Ultimate Aider. Double serving.
เฮ้ยกี้มันมาวะพี่
เออมันต้องอย่างนี้ดิจาน
ทันเดอร์ผ่าที่เพื่อน10 9 8
Lightning Storm
7
เอาแล้วครับเขาดาวแล้วเขาดาวปีใหม่
คูดาวอยู่ไม่เห็นเหรอ เออคูดาวมีไหม
ทันปะวะ มานาก่อนติ
โอ้ยวืด
ผ่าเลยทันอยู่เฮ้ย
<laughs> มืดเฉยเลยอะไรกันครับ
อ่ะแล้วกูโดนเลยวะเนี่ย อยู่เลือดก็หายไป
ลึกหน้าล่างอ่ะบวกต่อได้นะ
50 วิรอก่อนว่าเมียนติ
ทันเดอร์มันไม่ไปตัดรุนบนอ่ะ
เขาปล่อยเขาไปเฮ้ยพี่ผมไม่ชอบหน้าไอ้ตัวตรงกลางว่ะ
ไม่รู้ด้วยนะ
เฮ้ยแน่แน่
ลึกนะอย่าเพิ่งนะ
One of your structures is under attack.
อ๋อติดคลิป
Savage, ooh.
แค่กินมอเลยใช่ไหมได้ดับแสงยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เอาให้ติดเผาบรรลัยกันไป
มีติปะ
ไม่มี 10 วิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
รับละรอรับละ
เยอะนะถ้าจะมาเนี่ย
อย่าไปกลัวดิ
จัดไปดิ ไก่ที่มาส่งของแล้ว
อ่ะเกียววา
Booga. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮ้ยได้เฟีย
ไงล่ะมึงเป็นไงล่ะอย่าไปกลัวดิ
เฮ้ยได้ตัวมันมีวาด
มึงเห็นโอกี้แปลงร่างยกมือมาอย่างเท่ปะ
เฮ้ยไอเด็กเคี้ยนี่แหละ
จัดดิ
เรียบร้อย
อันติ
มาที่ตัวมาดิครับ
นี่เป็นไงอ่ะ
อีแป้นลาเซอร์กูแทบพังอ่ะ
ทุบรัวๆ
เฮ้ยเบเฮ่
โอ้โหรุนแฮทนน
เฮดก็มันบึ้มพี่นะ ไอ้บึ้มผมปะ
เขาจะป่วนเรางั้นเหรอ บ้านะ
เมื่อกี้น่าจะบิงไปหาพี่แต่โดนผมตัด สวินและ
พี่ให้ดูดเลือดก่อนแล้วกัน ไม่พร้อมจริงๆว่ะ
พี่บอสทำขาฟ้ามา
รวบเราบิงไง
มานี่ไอ้ลูกรัก
รวบแล้วเบง
ผมได้ขาฟ้าแล้ว ไอ้วูกี้มันยังอยู่อ่ะพี่
น่าจะเข้ามาในป่าว่ะ
หาอะไรกิน
มึงเอามังกรมาไล่เขาอะ
เรียบร้อยครับต้มแป้นเลยข้างบน
ชัดเจนดิ
ถอยเลยถอยเลยพี่
พี่ได้กี่มอแล้วอ่ะนิดนึงเอง
รอซ้อน กระดาษมันแค่700มันแยก900เหมือนแยกล่างนะวันนั้นนนจำผิดเว้ย
พี่จำผิดพี่นึกว่าราคามันเท่ากัน
เหมือนกันเหมือนกันนนคิดว่าไม่900เหมือนแยกล่างเว้ย
เออดิ
8ได้900กดซื้ออ้าวเฮียตังเหลือ200
แอคยังไม่ได้สะท้อนอ่ะเล่นได้อยู่นะจริงๆอ่ะ
ไอ้ดูดเลือดแรงนั่นเลยพี่แค่ดาบแสงกับบิลเดอร์
ไม่เฮมามีอันติปะ
ไม่มีแต่มันบึ้มไปแล้วไปเฮีย นนตัดได้อยู่ถ้าตัวเดียว
โอ้
หลังมาพี่อันติระวังระวังติ เปรี้ยวอยู่20 วิ20 วิ20 วิยื้อได้ปะล่ะมีอันติให้20 วิ ระวังลินบอสระวัง
<laughs>
10เขาดาวเลย อ้าวตายหาก่อนเนี่ย โอ้โหอย่างแรง
ตายหนึ่ง
มาแล้ว ขอสองแล้วกัน
ตายตายตาย
ต้องได้ครับต้องได้สองต้องได้สอง
เออทันเดอร์ช็อตลัดอะ
ไม่เป็นไรมังกรยังอยู่
เออ
โยนไว้เอาดิเอาดิกีบรู้ใจเย็น
เออแอคคออีกอะมาน้ำหมดอะ
เอาดิมาดิมาดิ
เออไงมึง
รอซ้อน
ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ยแอคเอิร์กอะ
แค่ได้เห็นผ่านๆฉันว่ามันรอเขาสะท้อนใส่หน้า
ก็กดกิมมอลบแล้วก็วิ่งหนีสิ
อ๋อเออลืม
เราจะไปยืนตีทำไมล่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตีแต่เร่งไอ้เนี่ยเข็มชาร์จ
<laughs> ตีเองตายเองอะ
เนี่ยน้อยเนี่ย ใส่ทุกอย่างที่มีให้แล้ว
One of your structures is under attack.
เบาๆเสียวยันไข่
Like OMG.
ทำต่อละกันอ้าวคลิปหมดอีก
แก้หวานกันแก้หวานไหม มีปะวะ อ้าวไม่มีแล้ว
พีเคกำลังมาส่งว่ะ
ดีดูหน้าทำสเปลก่อนสเปลก่อน ก่อนไอ้เนี่ยก่อนรีเฟรช นะทำสเปลก่อนนะพี่นะ
ทันเดอร์มีสเปลแล้วอ่ะ
เอาล่ะงั้นรอรีเฟรชเลยค่อยสเปลหลังๆ20วิ
ไม่รู้ว่าเขาจะลึกต่อวะนะเลนกลาง โอ้ยรออย่างมีความหวัง ถึงน้ำตาพังฉันก็ไม่เป็นไร
5 วิเมียติ
ชาโดเล่นสติง
3วิ 3 วิ3 วิ3 วิพร้อมใส่แล้วพี่
<laughs>
มันบอกว่ากูไม่ดีดูสิมึงดีตาย
เลื่อนน้อยไปว่ะ กิมมอ
ระวัง
ว่าไงวะพี่
รีวอล์กรอซ้อนหรือเปล่า
ไปกลัวดิ น้ำมันลากวิ่งไปงั้นเลยเพื่อน เอาดิกดตันใส่คลิปด้วย
หลอดเสื้อ ระวังโดนจับสองนี่ยิ้มเลยนะ
เนี่ยนนนี่ตัวตัดเลยตัวพลิกเกมของโลกเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะเข้า พอร์ตนี้คือแบบ
Homicidal!
คอม2,000
เออฮะลงกูทุกอย่างเลย
พอเข้าไปเถอะ
เสร็จช้าไปวะ นนท์สู้ๆนนท์เหลือนนท์คนเดียวแล้ว
มาเลย ตาโดนอนตาย มันบางเกียร์ต้องมีถึกๆอีกอันหนึ่งเพราะมันไม่ได้เป็น3 4ไง
ไม่ก็ BKB แหละต้องออก BKB
ไม่ก็ทำไอเนี่ยฟอร์ดวูฟก็ได้
เข้าปะทะตรงนี้
แต่ว่า BKB ว่าน่าจะได้เล่นง่ายกว่าวะ
เออ BKB ก็ได้
skill มันขัดเยอะว่ะ
เอากิมมอมาตัดแอคพอ
ใช่ใช่
แล้วก็ BKB มากัน
แต่ว่าต้องมี hyper ด้วยมันตีช้าเลื่อนมันเลยดูดช้า
จะไปดิแม่งใช้ของหลายอย่างที่มาเลยเอาอะไรก่อน hyper ก่อน
ไม่น่าจะเอา BKB ก่อนนะ
แล้วก็ hyper ไม่ได้
Thunder Call พอ
ไอ้นี่ก็ ชอบจังตันคีป
หลอดเท่
มันก็ใช้ไปหมดใช้หมดทุกอย่างแล้วนี่
อันตราย
30 วินาทีเหรอ
ไอ้เพื่อนเฮ้ยมันวิ่งเข้าเลยอะเมดอะ นักแข่งเก่าแล้วพี่
One of your structures is under attack.
หลังพี่บอลกัน
โจมตี
Fabulous!
อ้าวครับพี่ยาพี่ยา
อ้าววืด ระยะแค่นี้เจ้าวืดได้ยิ่งไร
Homicidal!
เอา
It's a three-way! Unicorn Stampede!
เล่น Ravenor จะเสียงลุง
Yay!
ไม่ได้เหรอวะ
อารมณ์เหมือนโจรไปขโมย
The Hellborn have destroyed a Legion tower!
ของเล่นเด็กอะ โจรหน้าโหดไปขโมยของเล่นเด็ก
นี่แหละ
เลือดเลย
หล่อเท่
แน็กมีกี่มอพี่
ไม่มีคูดาวพอละ
One of your structures is under attack!
เมื่อกี้วืดได้ไงอุตส่าห์ดัก
ผม
ระวัง
หารีเฟกก่อนจะได้ละ
โอเค ทันเดอร์ไม่ตัดด้วยนะตัดเองก็ได้วะ
กระดาษมันกี่บาทวะ ได้แล้ว
รีเฟรชเหรอ
เออมีรอบนี้มี2อันติ
Diva!
โหดจังวะพี่
Can't touch this!
ของเยอะขนาดนี้ไม่โหดได้ไงครับน้อง
รอไว้ผมกำลังไป ไม่ทันพี่ โอ้โหแบบ
Macho!
นึกว่าตัวเองเป็นใครเอ้า
Fabulous! Like OMG! It's a three-way!
ต้องไฮไลท์แล้วพี่ชาย
เฮ้อเดินมาติดหลุม
ระวัง Sweet, sweet revenge.
กูวิ่งหลบไม่ทัน ถึงหน้าหลุมแล้ว
วิ่งโดนลูก รอ30 วินะเมียตีสองรอบ
ได้เดี๋ยวพี่ฟังไป
นั่นคือถ้าพี่มีคีบีพี่ตีแรกกับมันไปเลยไงไม่มีใครทำอะไรได้อยู่แล้ว กิมอลบ แฮกเอา เดินมาทางนี้ป่ะพี่
จะเล่นล่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วทำไมบอก เสียหายแล้ว เอาดิ Ravenor คือแบบ หยุดไม่อยู่เอาดิ
Fabulous!
สะท้อนไม่กลัวครับ ไม่สนอะไรฮะ
Homicidal! It's a three-way!
ดูเลือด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 อีกนิด
วาร์ปปะ
ไม่รู้อ่ะ ดูเลือดไปพี่เดี๋ยวตายฮะ
วาร์ปแล้วอ่ะขอวาร์ปแล้วอ่ะ
ดูเลือดด้วยชาร์จเลยเยอะป่ะดูเลือดดิดูเลือด
เยอะเยอะเยอะ
เออ
Big Bear!
ตาย
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
ยังคุ้มอยู่ คือถ้ามันเดินมาอันติเลยไม่ให้เก็บอ่ะ
จัดไปดิ ไปไปไปเล่นไหนต่อดิ
เมื่อกี้มันอยู่โซนเนี้ยกัน
ล่างสองให้เอาอูกี้ดิ
ไอ้เนี่ย
เหิมเกริมเหรอ
ถึงยัง
ไม่ต้องตินะไม่ต้องตินะเก็บไว้ไฟนะ
ยัง ไปเห็น เฮียท่านอนอุบาทชิบหาย
<laughs>
เฮ้ยต้องบินเข้าไปหา
หล่อเท่
มาไปสุดท้าย ไปเลยพี่
ยังไม่เจอใครเลยกูไปแล้วเหรอ
ระวัง
อยู่บ้านแล้วกัน
เวทวิ่งเข้าแล้วไอ้นี่สายก็โจรอย่างเดียวเลย
วืดวืดวืดได้ไง วืดเฉยเลย
เปิด
<laughs> skill หนึ่งวืดเมื่อกี้
ตอนนี้มีจังหวะผมมันตีเลยไม่แค่ไอ้เหี้ยยืนห่างกันเป็นขบวนเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งเนี่ยตี
Can't touch this. Fabulous. Can't touch this.
ไม่บอก
BKB มาแล้ว
A Legion
กี้โอเคเดี๋ยวผมจะ
โอกี้โอกี้โอกี้
barracks has been destroyed.
โคไว้ให้โอเคเอาปะ
ก็น่าจะปล่อยอ่ะ เดี๋ยวเอาป้อมกลางให้บาร์เต็มเลย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
A Legion barracks has been destroyed.
A Legion barrack has been destroyed.
บุกต่อบ้านนนท์มีอีกป่ะ
งี้ยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย
ใช่ไหมโอเครอเล่นนี่แหละ
เหลือ2รอบเลย
เขาต้องเดฟกลางเว้ยจะเกิดหมดแล้ว
ไปเฮแม่งก็ไม่เข้าไอ้เหี้ย
เบเฮรอแบบใจเย็นมากอะ
ความรักหรือว่าความหวัง
มาปะเนี่ย
เนี่ยรีบล็อก รีบล็อกตีนะพี่
Big Bear.
อ้าวเราไปไหนวะ
เอากูมานี่
ปล่อยผมไปคนเดียวเงา
<laughs> กูตาย
Payback.
มันลากพี่เข้าไปอ่ะ
เออลากเข้าไปในบ้าน ซื้อเกิดมาซื้อเกิดมา พี่นึกว่า BKB อยู่แล้วยังลากไม่ได้ลากได้เฉยเลยว่ะ
ใช่ ไม่มีใครดูดเลือดให้ลูกกูหน่อยแล้ว
ไปดิไปดิไปดิ
ผมมาตีไปแล้วด้วย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยมา
ไม่มีแอคนี่หว่า
อ๋อนี่ว่าจาน บางทีพี่ก็สโลว์เกินไปปะ
บอกแล้วเมาไง
หลายหลุมไหม
ดูเลือดไปก่อนดูเลือดไปก่อน
ไม่สโลว์นี่ของรีวอลเกอร์เว้ย
อ๋อดูสองแล้วนะ
เออสโลว์มากเลย
คือแอคมาแล้ว
เคยเอาเหรียญ บ้าง
Hellborn have destroyed a Legion tower.
หรือไปเอาของนะพี่
ช่องเต็ม
ต้องเต็ม
บอกต่อปะ
Condor has been slain!
ตัดให้แล้ว ค้อนนะ
Can't touch this!
วิ่งรอบวิ่งรอบรอบโบส3รอบ
Homicidal!
โดนตีต่อแต่ภาพเดิม
Fabulous!
เออดูดไปกิน
อ้าวเดี๋ยวกูไป
Ravenor สุดเลยเอามันเออ
Big Bear! Diva! It's a three-way! Unicorn Stampede! Can't touch this!
เล่นเร็ว
ไม่ต่อเนื่องเลยอ่ะ
OMG! A Legion Barrack! A Legion Barrack destroyed! Destroyed!
ตัวมันโคตรน่ากลัวไอ้เสียงมันวิ่งจัด
เออจริง เมื่อกี้ไม่ออกจากบ้านเลยวะ
ทำอะไรดีวะ เป็นบล็อกแม่งทุกดอกเลย
เข้าปะทะตรงนี้
เป็นซันบ็อกอ่ะ
วาด4อันครบ สายแบบสมุนไงผมมันติอดเป็นบล็อกด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ ไหลต่อไหลต่อ
เฮ้ยช่วยด้วย
Macho!
เรียบร้อยโดนอม
Can't touch this!
แตก
The Hellpoint have destroyed a Legion tower.
กูแบบนัวกูกดอะไรมั่วซั่วหมดแล้วจังหวะตะกี้อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูโดนสับกูเงี้ยเลยอะ
เออดิ
Double serving.
แย่ว่ะ ไปเกิดแม่ง
บอม
Serial killer. Double tap.
ตอนนี้สมุนเยอะ
The Hellpoint have destroyed a Legion tower.
คือเกิดแม่ง
Fabulous! Can't touch this.
นี่ดู
ระวัง
Goblin Slayer
อ้าวตีไม่ได้เหรอวะ
โอเคครับก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับผิดพลาดไงขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบายจ้า